เล่าข่าวรายวันรู้ทันทุกเหตุการณ์วันนี้วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อยากจะมาทบทวนกันอีกครั้งนะครับสำหรับเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้าร้านอาหารนะครับหรือว่าร้านเครื่องดื่มต่างๆนะที่ต้องการเงินก้อนดอกเบี้ยต่ำๆครับตอนนี้ทางธนาคารออมสินเขายังเปิดรับสมัครสินเชื่ออิ่มใจนะครับซึ่งเป็นสินเชื่อเงินกู้ตามนโยบายรัฐนะครับช่วยเหลือประชาชนนะครับสำหรับผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารนะครับและย้ำว่านะครับสินเชื่ออิ่มใจตัวนี้สามารถขอได้จนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ โดยสามารถสมัครผ่าน mobile application MyMo นะครับหรือแอปของธนาคารออมสินนั่นแหละนะครับ โดยสำหรับคนที่ยังไม่มีแอปธนาคารออมสินนะครับเราก็สามารถไปที่สาขานะครับเพื่อเปิดใช้งานแอป แล้วก็สมัครสินเชื่อได้เลยนะครับทบทวนรายละเอียดสินเชื่ออิ่มใจกันสักนิดนึงนะครับสินเชื่ออิ่มใจนะครับเป็นสินเชื่อตามนโยบายรัฐนะครับที่ออกมาช่วยเหลือกลุ่มธุรกิจร้านอาหารร้านค้า หรือเครื่องดื่มต่างๆนะครับโดยวงเงินกู้นะครับเขาให้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อรายนะครับดอกเบี้ยครับอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนาน ห้า ปีนะครับต้องถือว่าดอกเบี้ยไม่เลวเลยนะฮะและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับปลอดชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับหกเดือน และไม่ต้องใช้หลักทรัพย์อะไรมาค้ำประกันเลยนะครับสามารถลงทะเบียนผ่าน mobile application นะครับ MyMo หรือแอปของธนาคารออมสินนั่นเองนะก็น่าจะเป็นประโยชน์มากๆนะครับสำหรับผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารที่อยากได้วงเงินมาหมุนเวียนธุรกิจนะครับซึ่งในอนาคตครับถ้าเกิดว่ามีมาตรการช่วยเหลือมาตรการเยียวยาหรือสินเชื่อจากทางภาครัฐอะไรที่น่าสนใจอีกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาอัปเดตให้ทุกคนฟังทางนี้นะครับสวัสดีครับ